สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันเหมือนเดิมครับ กับ WALKINGDEAD GAMER ช่องแบ่งปันหน้าโปรครับครับผม วันนี้ก็จะมาแจก หน้า Reece James เวอร์ชั่น 2 ครับ เปลี่ยนทรงผมใหม่ครับยูโรครับผม ตามคำขอที่แฟนคลับขอมาหลังไมค์นะครับ ไปดูกันเลยครับ First name ก็ Rick นะครับ Last name ก็เจมครับ Commentary นี่ก็ไปลองไปหาดูนะครับ Kit name ก็เจมครับ Kit number นี่ใส่เบอร์ 24 ครับ ทีมชาติอังกฤษ เกิดปี 1999 ครับ เดือน December ธันวาคมครับ วันที่ 8 ครับผม รีซ เจมส์นี่ก็สูง 6 ฟุตนะครับ น้ำหนักผมปรับที่ 194 มาดูตำแหน่ง position ก็เป็น Defense ครับ ถนัดขวาผมปรับที่ Wing Back ครับ เท้าขวาครับถนัดเท้าขวา มาดูการปรับหน้าเลยครับ นี่ครับ Reece James เวอร์ชัน2ครับ มาดูสีผิวกันเลยครับ สีผิวนี่ก็ ปรับไว้ 2 สีนะครับ อันนี้ก็ถ้าเป็นสีที่แบบหน้าดำหน่อยก็จะเป็นช่องที่ 3 แถวที่ 3 ช่อง 4 ครับ ช่องที่ 4 นี้นะครับ หรือว่าถ้า ดำไปก็เพิ่มมานี่ได้นะครับ นี่ครับ ลองดูนะครับว่าชอบ ผิวสีไหนครับ มาดูตาครับ ตานี่ก็เหมือนเดิมครับ แถวแรกช่องที่ 4 ครับ 1 2 3 4 นะครับ ปรับตามนี้นะครับ แล้วก็สีของตาครับ นี่ครับ จริงทรงผมนี่เจมนี่มันจะแบบ งองอ ตั้งๆหน่อยนะครับ แต่ว่ามันมีอันนี้เหมือนสุดนะครับ มาดูคิ้วครับ คิ้วก็ แถวแรกช่องที่ 2 ครับ มาดูสีคิ้ว สีคิ้วก็สีดำครับ แล้วก็ปรับตามนี้นะครับ อีกเจมครับ มาดูจมูกครับ จมูกนี่ เหมือนเดิมครับ ปรับที่แถวแรกแถวที่ 2 ช่องที่ 5 ครับ 1 2 3 4 5 ครับ ก็เข้าไปปรับ จมูก เหมือนเดิมครับ มาดูปากครับ ปากนี่ผมก็ปากปรับใหม่นะครับ เป็น แถวแรกช่องที่ 2 ครับ 1 2 ครับ ปรับตามนี้นะครับ ปาก โครงหน้าครับ ต่อไปครับ โครงหน้าก็ โครงหน้าเดิมนะครับ เป็น แถวแรกช่องที่4ครับ1 2 3 4แต่ว่าจะปรับให้โครงหน้ายาวขึ้นอีกครับ นี่ครับ มาดูคางครับคางก็เหมือนเดิมครับ แถวแรกช่องที่5ครับ1 2 3 4 5ครับ เหมือนเดิมครับนี่ครับ หูก็ เหมือนเดิมครับ ช่องแรกเลยครับแถวแรกครับ นี่ครับไม่ได้ปรับอะไรมากครับแต่ว่าปรับแต่งตาจมูกคิ้วโครงหน้าทรงผมก็ short hair นี่ครับ แถว2เลื่อนมาทางขวาสุดเลยนะครับนี่ครับ เลื่อนไปอัน2ครับแล้วก็ สีดำครับ ก็นี่ครับมาดู หนวดเขาก็ แถวที่3ช่องที่3ครับ1 2 3ครับก็ สีดำเหมือนเดิมครับ คิดนี่ก็รองเท้านี่ น่าจะใส่ New Balance นะครับสีขาวรุ่นใหม่นะครับเพราะว่าผมเข้าไปดูไม่ได้ใส่ไนกี้แล้วนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันลองไปปรับดูครับ นี่ครับคิสต็อกเหมือนเดิมครับ ankle แล้วก็ ใส่ ที่รัดข้อมือครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับท่าดีใจ แล้วก็ ถ้ายิงฟรีคิก ท่าวิ่งครับ นี่ครับ โอเคนะครับ Reece James เวอร์ชัน2 ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมครับอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องไปก่อนครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ